ก็ฮัลโหลสวัสดีนะครับผมผู้ชมที่รับชมทางบ้านแล้วก็บนแพลตฟอร์มนะครับผม iOS Android นะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ แอดแบงค์หรือว่าช่อง แบงค์ Minecraft ตั้งแต่เกิดนะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปนะครับผมสอนนะครับวิธีการเปิดเซิร์ฟเวอร์เวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับก็คือเวอร์ชัน Minecraft ล่าสุดเลยนะครับผมอ่า โอเคนะครับผมก่อนที่จะรับชมจะเริ่มกันนะครับ ก็ผมขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับทำคลิปสอนต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคนะผมถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะครับผมเรามาลุยกันเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมเราต้องทำการ Download ตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับผมมาก่อนแล้วก็ตัวที่สองนะครับผมเราต้อง Download Java นะครับผมอ่า โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป Download นะครับผมโอเคให้ทำการเปิด Google ขึ้นมาเตรียมไว้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะทำการ Download ตัวเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับผมแล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์คลิปนี้นะครับผมจะสอนโหลดนะครับก็จะเป็นตัว Paper นะครับผมส่วนใครจะใช้เป็น Purple หรือว่าจะเป็น Spigot ก็สามารถ Download มาเตรียมรอได้เลยนะครับโอเคนะครับส่วนผมเป็น Paper หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับผมหลังจากนั้นเราก็ Enter ได้เลย พอเรากดมาแล้วนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับผม Paper Downloads นะครับผมอ่าคลิกเข้ามาเลยนะครับ พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะเจอ อ่าหน้าแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเราไม่ต้องไปไปโหลดนะครับเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวล่าสุดมันจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ขึ้นไปนะครับแต่คลิปนี้นะครับเราจะเปิด หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับผมแล้วก็นะครับไปดูอ่าตัว build นะครับที่ต่ำกว่านะครับผมที่เก่านะครับอ่าเห็นไหม ก็จะเจอนะครับอ่าเวอร์ชันที่เราต้องการก็คือ หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง มุมซ้ายนี้นะครับ ก็ทำการคลิกเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราทำการ Download มันได้เลยนะครับนี่เราก็มาดูนะครับว่ามันอ่าอัปเดตล่าสุดมันตัวล่าสุดเนี่ยคือ build อ่าหมายเลขอะไรนะครับผมก็ Download ได้เลยครับก็เป็นหนึ่งสามสองนะครับ โอเคนะครับผม Download มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะโอเคครับเราได้ตัวไฟล์เซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับเราได้ตัว server dot jar แล้วนะครับสิ่งที่สำคัญคือเราต้อง Download Java นะครับผมอ่าวิธีการ Download Java นะครับก็เปิด Google เหมือนเดิมครับแล้วก็เขียนไปเลยนะครับว่า เจ ดี เค นะครับยี่สิบสามนะครับอ่าในส่วน Java นะครับผมขออธิบายนิดนึงนะครับก็อ่าในส่วนของเวอร์ชัน หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ามันจำเป็นต้องใช้ Java ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสาม นะครับก็คือเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับแต่ผมคิดว่าผมใช้ ยี่สิบสามนะผมแนะนำนะครับอ่ะ โอเคนะครับแล้วก็เรามาเลือกตรงนี้นะครับผมเลื่อนลงมานะครับเราก็จะเจออ่าว่าเราจะโหลดเป็น Linux หรือว่าเป็น อ่าเป็น Windows นะครับผมนี่นะครับผมส่วนตรงนี้ผมใช้เป็น Windows อยู่นะครับผมก็ทำการ Download Windows นะครับผมอ่ะกดตรงนี้นะฮะนี่นะครับ กด Download ได้เลยนะครับผม โอเค พอเรา Download Download เสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็มาติดตั้งนะครับอ่าเห็นไหม แล้วก็ลากมาที่ไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ ตรงนี้ผมเตรียมไว้แล้วนะครับผมโอเค เรากดทำการ Download แล้วก็เอามาติดตั้งเลยนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับผมแล้วก็ติดตั้งนะครับผม yes นะครับผม อันนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับผมอ่ะผมเดี๋ยวผมรี reinstall แล้วกันนะครับ ผมจะได้ติดตั้งพร้อมท่านผู้ชมเลยนะครับอ่ะโอเคครับ ใครเปิดขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับ กด next ไปนะครับ แล้วก็กด next เหมือนเดิมนะครับอ่าเขาก็จะทำการอ่านะครับผมทำการ Download install ให้เรานี่นะครับ ผมก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม complete แล้วนะครับ กด close ปิดเลยนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับ main หลักของเราเลยนะครับ ก็จะเป็นการสร้างเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ กดอ่า new folder ขึ้นมาได้เลยนะครับผมโอเคนะครับ ก็คลิกขวาที่ desktop แล้วก็ new folder นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับเรามีชื่อเซิร์ฟในใจเราเราอยากตั้งชื่อเซิร์ฟชื่อเซิร์ฟแล้วนะครับ เรามีชื่อเซิร์ฟแล้ว แล้วก็เขียนไปเลยนะครับ ผมก็จะเป็นแบงค์แบงค์แบงค์อ่าเอาเป็นแบงค์ test ละกันนะครับอ่านะครับผมแล้วก็ลากอ่าโฟลเดอร์อ่าตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับผมที่เป็น .jar นะครับมาลงเลยนะครับผมอ่ะปั๊บอ่าพอเราลากมาลงแล้วนะครับเราก็ดับเบิลคลิกที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างมานะครับโอเค หลังจากนั้นครับเราก็มาสร้างตัว run นะครับผมตัว Code Run ของเรานั่นเองนะครับก็คลิกขวานะครับที่ช่องว่างในโฟลเดอร์นะครับแล้วก็มาที่ new แล้วก็มาที่สร้างแท็กนะครับผมอ่าหลังจากนั้นครับเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเราก็จะเปิดนี่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการนะครับผมเขียนโค้ดขึ้นมานะครับวิธีการหาโค้ดเนี่ยง่ายๆเลยนะครับก็สามารถหาได้ตาม Google YouTube มันก็มีนะครับแต่ของผมนะครับผมจะใช้เป็นตัวที่แบบมัน standard ที่แบบว่ามันไม่ได้กินทรัพยากรอะไรมากมายนะครับสามารถ run ได้นะครับผมอ่ะโอเคนะครับขออนุญาตสักครู่นะครับส่วนใครที่ต้องการอ่าโค้ดตัวนี้ของของผมนะครับผมก็ผมจะจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับก็ที่จริงมันก็หาได้ตามทั่วไปนะครับในใน Google นะครับโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นชื่อโฟลเดอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่ามันคืออะไรยังไงนะครับเผื่อน้องๆจะเข้าใจนะครับ nogui นะครับผมโอเคนะครับผมก็อ่าถ้าเราไปหาโค้ดผ่าน Google นะครับเราก็จะได้ประมาณแบบนี้มานะครับแล้วก็วิธีการเปลี่ยนเราเปลี่ยนแค่ตรงชื่อตรงนี้นะครับให้ ชื่อไฟล์ตรงกันกับ Code Run มันจะได้อ่านนะครับผมอ่าโอเคเนาะถ้าตรงกับตรงกันแล้วนะครับ ก็ทำการกด save ได้เลยนะครับ มุมซ้ายแล้วก็ save as นะครับผมแล้วก็ run bat หรือว่าใครจะเขียนเป็น start ก็ได้นะครับ start bat นะครับ แต่ผมแนะนำเป็น run bat นะครับผมคิดว่าผมน่าจะเข้าใจแบบนี้มากกว่านะครับ แล้วก็กดอ่า save as type นะครับผมก็เป็น all file นะครับ แล้วก็ save ได้เลยนะครับอ่ามันก็จะขึ้นตัว run ขึ้นมานะครับผม อันนี้กดปิดไปเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการดับเบิลคลิกแล้ว run เซิร์ฟเวอร์ได้เลยครับปั๊บนี่นะครับ มันก็จะทำการนะครับ Download Mojang นะครับผม หนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง jar นะครับ เราก็รอสักครู่นะครับผม เดี๋ยวรอมันสักครู่นะครับ ส่วนใครที่ยังทำไม่ได้ก็ก็พยายามนะครับผมเพราะว่าการเริ่มต้นในการเปิดเซิร์ฟเวอร์มันค่อนข้างที่จะแบบมันไม่ได้เริ่มมาจากอะไรที่มันมันง่ายอ่ะมันก็ต้องมีอะไรที่ยากแล้วก็แบบให้เราแบบต้องเรียนรู้มันนะครับโอเค เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เขาก็ทำการ run อ่านต่างๆ อยู่โอเคนะครับผมมันก็พอมันเสร็จแล้วมันก็จะเด้งเด้งนะครับ ปิดปิดได้เลยนะครับผมแล้วก็มาแก้ไขนะครับ ตรงนี้นะครับผมอ่าเห็นไหมครับตัวไฟล์ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาแก้ไขมันนะครับ เปลี่ยนจาก false ให้เป็น true นะครับผมอ่ะเห็นไหมตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจาก false ให้เป็น true นะครับ T R U E นะครับ หลังจากนั้นกด save นะฮะปั๊บกดกากบาทได้เลยอ่าหลังจากนั้นครับเราก็มารันเซิร์ฟเวอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค นี่เขาก็จะรันกำลังรันนะครับอ่าโอเคครับผม รอบนี้ก็เนี่ยเขากำลัง gen load world นี่นะครับผม ถ้ามันขึ้นว่า done ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค ลำดับต่อไปนะครับผมเราจะมาดูที่ Server Property นะครับผมก็คือเราจะมา setting server เราว่า เอ้ย เราต้องการจำกัดคนเล่นไหม เราต้องการแก้ไขชื่อเซิร์ฟเวอร์ไหม เราต้องการที่จะปรับเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็น Command Block เราจะเปิดใช้งานไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับ ให้น้องๆนะครับ หรือว่าคนที่รับชมอยู่นะครับ ก็เข้าไปที่ Server Property นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่า Server นะครับ แต่จริงๆ ไฟล์มันจะเขียนว่า Server Property นะครับ แต่เวอร์ชันนี้น่าจะเป็น Server แล้วก็ทำการดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับอ่าพอเราดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เปิดจอใหญ่นิดหนึ่งโอเคนะครับ สิ่งหลักๆที่เราควรจะดูเลยนะครับผมก็เราต้องการอ่าจะเปิด เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราจะเปิดเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ ไอ ดี แท้หรือว่า ไอ ดี เถื่อนนะครับผมโอเคนะครับ เราก็ไปดูที่บรรทัดนะครับผมบรรทัดที่ สามสิบแปด นะครับ ก็จะเป็น online mode นะครับผม false นะครับผมถ้าเราปรับ online mode เป็น false นะครับ ก็คือว่าอ่า ไอ ดี ไอ ดี เถื่อนหรือว่าอ่าตัวเกม T L Launcher นะครับ ก็จะสามารถเข้าเล่นได้นะครับผม ส่วนถ้าเป็น online mode เป็น true นะครับ ก็จะเป็น ไอ ดี แท้อย่างเดียวนะครับ เข้าเล่นได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวปรับเป็น false ก็ได้นะครับ แต่ของผมมันเป็น true เพราะว่าผม ไอ ดี แท้ไง เพราะว่าเป็นเป็นเซิร์ฟ test ของผม ต้องถามตัวเองว่าเราต้องการให้เซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ ไอ ดี แท้ ไอ ดี เถื่อนอะไรเงี้ย แต่ถ้าอยากให้แท้เถื่อนเข้าได้ก็ปรับเป็น false นั่นเองนะครับ โอเคนะครับผม ส่วนตัวตัวต่อมานะครับ Max Player ตรงนี้ใครต้องการที่จะแบบว่าปรับให้ผู้เล่นจำกัดเข้าเล่นเซิร์ฟเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ ของผมก็สักห้าสิบแล้วกันนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ส่วนต่อมานะครับผม Command Block นะครับผม Command Block นะครับ เราต้องหาก่อนนะครับ Command Block นะครับผม อ่า นี่นะครับผม ตรงนี้นะครับบรรทัดที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะเป็น enable command block ก็คือเราจะเปิดใช้งานไอตัว command block ในเซิร์ฟเวอร์หรือเปล่า ตอนนี้ครับเขาตั้งมาเป็น false ก็คือไม่สไม่ไม่ได้เปิดใช้งานมัน แล้วก็มาเปิดนะครับ อ่า T R U E อ่า นะครับผมบรรทัดที่ สิบเอ็ด นะครับ โอเค ส่วนหลักๆนะครับผมแบบ basic ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผม ส่วนพวกอ่า enable query port arcon court อันนี้จะเป็นของพวกเว็บไซต์ อันนี้ถ้าเรายังไม่ถึงขั้นนั้นก็เอาเอาแค่หลักๆที่แบบ Basic Standard เราสามารถเข้าเกมได้ก่อนนะครับ โอเค ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการกด save ได้เลยนะครับ อ๋ออ๋อส่วนใครที่ต้องการอ่าอยากเขียนชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ นี่นะครับ บรรทัดที่ สามสิบหก นะครับ เราอยากตั้งก็ได้ ผมตั้ง Bank Test แล้วกันนะครับ แค่นี้ก่อนเลยนะครับ ง่ายๆนี่นะครับ ตรงนี้นะเป็นการตั้งชื่อเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็กด save นะ แล้วก็มาที่ save นะครับผมอ่ากดกากบาทได้เลย หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการอ่าปิดเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ หนึ่ง ครั้งนะครับผมอ่า stop นะครับ วิธีการปิดเซิร์ฟเวอร์นะครับ เราจะพิมพ์ stop หรือว่าเราจะกด Ctrl C ได้เลยนะครับอ่ะ stop ไป อ่ะโอเคครับ เรียบร้อยเลยครับเซิร์ฟเวอร์เราก็ปิดแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กด run ใหม่นะครับ โอเค หลังจากที่เรา run รอบนี้นะครับ เราเปิด Minecraft รอเลยนะครับ อืม เป็นไง โอเคครับ ก็ done เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ทำการสร้างเซิร์ฟเวอร์เรานะครับผม วิธีการดู ไอ พี เซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ถ้าเราเปิดบนคอมตัวเองนะครับผม แล้วก็พิมพ์ localhost ได้เลยนะครับ ส่วนนะครับที่เป็นอ่าเปิดผ่าน วี พี เอส ผ่านเครื่องเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ดู ไอ พี ผ่านผ่าน ไอ พี เครื่องได้เลยนะครับ โอเค อ่า เห็นไหมครับ เรามาดูกันนะครับที่เราตั้งค่านะครับ ชื่อเซิร์ฟนะครับ Bank Test ขึ้นแล้วนะครับ Online Mode นะครับ เอ้ย Online Mode ก็เป็น True โอเค อ่า Online Player นะครับ พูดผิดนะครับ ต้องขออภัย Online Player ห้าสิบ นะครับ ก็โอเคนะครับ ก็กด Join Server ได้เลยนะครับ เอ๊บตึงตึงตึงอ่า และแล้วนะครับผม เราก็มีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองแล้วนะครับ อือหือ เป็นไงครับ ใครสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าทุกคนทำได้นะครับ ไม่มีอะไรมากกว่าความพยายามของเรานะครับ ตอนนี้นะผมก็มีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการให้ โอ พี ตัวเองนะครับผม วิธีการให้ โอ พี นะครับ พิมพ์ง่ายๆครับ โอ พี นะครับ แล้วก็ชื่อคนนะครับผม อ่ะ Operator นะครับผม อ่า หรือว่า Game Master นะครับ เจ้าของเซิร์ฟนะครับ ก็พับ game mode แล้วก็ Create ได้เลยนะครับผม Creative นะครับผม อ่ะ หลังจากนั้นนี่เราเราสามารถเสกของได้ตามปกติแล้วนะครับ นี่เห็นไหม นี่ละผมก็สร้างบ้านวางอะไรได้เหมือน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 ปกติเลยนะครับ นี่นะครับ ก็สามารถทุบหมู ตีหมู ทุบบล็อกก็ได้แบบปกติเลยนะครับ อือหือ ก็คลิปนี้นะครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการฝึกนะครับผม แล้วก็ต้องการเรียนต้องการเรียนรู้เปิดเซิร์ฟเวอร์เวอร์ชันล่าสุดนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ อี พี หน้าคลิปหน้านะครับ ผมจะมาสอนอะไรก็เดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ผิดพลาดตรงไหนนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ โอเคครับไปแล้วครับ บ๊าย